สวัสดีครับผมเป็ก ปตท.ทองทวีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมนึกครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยไฟต์นี้มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ครับ ก็มีพี่ยอดแล้วก็พี่ดาบดำลูกช้างก็ต่อนี้
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เป็กอายุเท่าไหร่ละ
อายุ20
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่ากันอีกแล้วดาวินชีหรือเจ้าน้องแชมป์
ครับผม
เคยเจอกันมาล่าสุดเลยใช่ไหม
ก่อนหน้านี้
เป็นไงตอนนั้น
ก็เสมอ
เสมอกันไปวันนั้นต่อยกันที่
ช่อง7ครับ
นี่เลย
ครับผม
วันนี้เลยมาให้มาเจอกันใหม่อีก
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชูเดี่ยวได้ไหม
ก็คิดว่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือเตะขา
วันนี้และล่าสุดเราต่อยใครไป
ล่าสุด น่าจะต่อยกับสิงห์ดำครับ
ที่
ช่อง7
แบบนั้นเป็นไง
แพ้คะแนน
พลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
112ครับ
112วันนี้ต่อย
114 ครึ่งครับ
114ครึ่งเหรอ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชัยชนะคนเดียวนะชูมือคนเดียวนะวันนี้นะ
ครับ ครับผม
คุมมากี่กิโล
ก็ 5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
100ไปครับ
คนจังหวัด
ยโสครับ
เด็กยโสธรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผม ก็ ฝากพี่น้องชาวแฟนมวยยโสครับช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค